น้องเบสทำอะไรลูก
น้องเบสรดน้ำค่ะ
รดน้ำอะไร น้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
ต้นอะไรน่ะ
ต้นมะนาว
เหรอ มะนาวเบสดกไหม ไหนดูสิ
นี่ดูเลย
มีลูกเปล่านี่อีกต้นหนึ่งที่มันดกๆ
นี่
มันหมดแล้ว เก็บไปหมดแล้ว นี่เห็นไหม
เห็น
นู่นดกเลย แล้วต้นมะนาวแล้วรดต้นอะไรต่อ
แล้วต้นนี้
ต้นกระท้อนเหรอ
ใช่
เนี่ยกำลังเป็นลูกเต็มเลยเบส ดกเต็มเลย ถ้าลูกมันโตก็เก็บไปขายได้ ดูเบสทำ ร้อนปะลูก
ร้อนแต่ก็ต้องทนต้องรดให้เสร็จค่ะ
รอ เบสรับผิดชอบต้นมะนาวกับต้นอะไร ดูมะนาวเบสกำลังดกเลยกำลังเป็นลูก
มีตรงนั้นนะที่แม่จับอันเมื่อกี้มันเลี้ยงกันได้หลายลูก
เนี่ยเหรอ ตรงเนี้ยมันมีห้าลูก โอ้นี่ลูกเนี้ยต้นนี้ไม่ดกเหมือนต้นนู้น ต้นนู้นดกกว่า ที่เราเก็บก่อนหน้าเนี้ย